ครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวพาเปลี่ยนมาดูเป็นงานซ่อมสีบ้างครับ เราก็มาอยู่ที่ SW Master Paint เราจะพามาชมเจ้า Aston Martin รถหรูเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถซูเปอร์คาร์เลยนะสำหรับ Aston Martin นะครับต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้ใจให้เราดูแล ก็สำหรับเจ้า Aston Martin คันนี้มาทำอะไรเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ ชิ้นนี้บอกได้เลยครับอะไหล่เอาเรื่องเป็นแค่ชิ้นส่วนของกันชนหน้านะครับสั่งจากต่างประเทศมาให้เลยเป็นของแท้เดี๋ยวพาไปดูครับว่าเป็นชิ้นไหน ดูความเสียหายก่อนก็จะมีนะครับตรงสเกิร์ตด้านล่างนะครับเป็นรอยแตกน่าจะกระแทกมานะครับไม่สะดวกที่จะซ่อมนะครับเขากลัวแบบซ่อมออกมาแล้วมันลายไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าลายเขาเป็นลาย Kevlar นะครับก็เลยให้สั่งจากต่างประเทศมานะครับเป็นของแท้เลยราคาก็หลักแสนเลยเป็นแค่ชิ้นส่วนสเกิร์ตด้านล่างของกันชนนะครับไม่ได้ชิ้นส่วนกันชนทั้งชิ้นนะครับแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเราก็สั่งให้ได้นะครับของมาเราก็มาจัดทำการเปลี่ยนให้เลยเนี่ยครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปลุยเปลี่ยนสำหรับใครที่ใช้รถยุโรปติดปัญหาหาอะไรไม่ได้ หรือเฉี่ยวชนมาอยากจะซ่อมทำสี หรืออยากได้ชิ้นส่วนเล็กๆเฉพาะชิ้นก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้ดูถ้าสะดวกให้เราสั่งให้ให้เราใส่ให้เลยก็ได้ หรืออยากทำสีรอบคันลองทักเข้ามาคุยกันไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้ว สีเราก็เป็นสีนกแก้ว ซี เค เต็มระบบครับมาตรฐานนะครับมีห้องอบพ่นสีแบบมาตรฐานครบวงจร แต่ถ้าเครื่องเรื่องเกียร์มีปัญหาก็ไปหาผมด้านหน้าครับที่ BENZ SW MOTOR นะครับไม่ได้รับแค่ซูเปอร์คาร์นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเบนซ์รถเก่ารถใหม่รถ บี เอ็ม รถยุโรปนะครับทั้งหมดนะครับเรารับหมดอะไรเราสั่งให้ได้นะครับของใหม่ของแท้หรือของมือสองและอีกอย่างหนึ่งครับที่นี่เรารับประกันหลากหลายเลยนะครับก็จะมีตามนี้เลยครับ นี่จะมีประกันต่างๆนะครับ